เก่ง แกร่ง รวดเร็ว พลิ้วไหว พร้อมพิสูจน์ความเป็นที่หนึ่งในสนาม การแข่งขันที่เชียร์สนุกทุกการขยับตัว กรีฑาชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบสาม ก่อนจะได้ชมแมตช์ใหญ่ในอีกไม่กี่เดือนนี้ มาดูกันว่าที่ผ่านมาใครครองสถิติมากที่สุดในด้านไหนกันบ้าง ประเทศที่ได้เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันมากที่สุดนั่นคือ ญี่ปุ่น ครองสถิติการเป็นเจ้าภาพไปถึง สี่ ครั้ง รองลงมาคือฟิลิปปินส์และอินโดนีเซีย ได้เป็นเจ้าภาพไปประเทศละ สาม ครั้ง ซึ่งประเทศที่ได้เป็นเจ้าภาพครั้งล่าสุดก็คือ ประเทศไทยนั่นเองชาติที่ได้ครองเหรียญทองมากที่สุดนับถึงปัจจุบันก็คือชาติแผ่นดินใหญ่อย่างจีนที่มีถึง สามร้อยสิบเจ็ด เหรียญทอง อันดับสองตกเป็นของญี่ปุ่นคว้าไป หนึ่งร้อยห้าสิบหก เหรียญทอง และอันดับสามอินเดียมีทั้งหมด แปดสิบแปด เหรียญทอง ส่วนของไทยอยู่ในอันดับที่เก้ามีทั้งหมด ยี่สิบห้า เหรียญทอง สามสิบ เหรียญเงินและ ยี่สิบหก เหรียญทองแดงมาดูกันว่าตารางเจ้าเหรียญทองในปีนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่ สิบสองถึงสิบหก กรกฎาคมนี้ที่ประเทศไทย